อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตาเช่นเดียวกันคือความคืบหน้ากรณีอธิบดีกรมอุทยานที่โดนจับข้อหาเรียกรับสินบนวันนี้มีเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน สิบเจ็ด คนนะครับที่ทยอยเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจปปป.ครับ กลุ่มเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า จังหวัดอุบลราชธานี สิบเจ็ด คนนะครับทยอยเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปป.และพนักงานสอบสวนเพื่อไปให้ปากคำจากกรณีที่ถูกอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรียกรับเงินคือไปไถเงินลูกน้องไม่งั้นจะโดนย้ายไปที่ที่ไกลๆสำหรับพยานทั้ง สิบเจ็ด คนที่จะเข้าให้ปากคำวันนี้อยู่ในกลุ่มพยาน สิบเก้า คนที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า จังหวัดอุบลราชธานีนำข้อมูลมาให้เจ้าหน้าที่ปปป.แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรก สิบสาม คนก็คือกลุ่มที่เอาเงิน เก้าหมื่นแปดพัน บาทไปล่อให้ส่งให้นายรัชดาแล้วก็มีการบุกจับกุมที่เราจำกันได้ใช่ไหมครับมีรายงานข่าวส่วนกลุ่มที่สองก็คือหกคนเป็นพยานที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเรียกรับเงินของนายรัชดา ก่อนหน้านี้มีพยานบุคคลเข้าให้ปากคำไปแล้วสองรายก็คือคุณชัยวัฒน์เองและเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งรายนอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังออกหมายเรียกกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏชื่อบนซองเงินของกลางแปดหน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานเข้าไปให้ปากคำเพื่อชี้แจงที่มาของซองเงินดังกล่าวด้วยนะครับในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคมนี้ครับ